เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า วิถีแห่งนักรบ กลางแผ่นดินที่ปกคลุมไปด้วยสายหมอกแห่งสงคราม มีชายหนุ่มชื่อว่าไทจิ เขาเกิดในยุคที่ดินแดนของตนกำลังเปลี่ยนแปลง ผู้คนหันไปหาความก้าวหน้าจากโลกตะวันตก เทคโนโลยีใหม่ๆ ถูกนำเข้ามาเพื่อแทนที่วิถีชีวิตเก่าแก่ ไทจิเป็นทหารของรัฐบาลใหม่ หน้าที่ของเขาก็คือการช่วยทำให้ประเทศก้าวเข้าสู่ยุคใหม่โดยต้องกำจัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ล้าหลัง รวมถึงซามูไร วันหนึ่ง ไทจิถูกส่งไปต่อสู้กับเหล่าซามูไรกลุ่มสุดท้าย ที่ยังยืนหยัดต่อต้านการเปลี่ยนแปลง ไทจิเชื่อว่านี่คือการกระทำที่ถูกต้อง พวกเขาต้องกวาดล้างความล้าหลังออกไป แต่เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น เขากลับพบว่าซามูไรเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงนักรบดื้อรั้นที่ปฏิเสธอนาคต พวกเขามีวินัย มีเกียรติ และยึดมั่นในศักดิ์ศรีเหนือชีวิต สุดท้ายกองกำลังของไทจิก็พ่ายแพ้ และเขาถูกจับตัวไป แต่แทนที่จะถูกฆ่า เขากลับถูกพาไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่เหล่าซามูไรพำนักอยู่ หัวหน้าของพวกเขานามว่าทาเคโระ เป็นชายผู้สูงศักดิ์และสง่างาม แม้จะเป็นศัตรูแต่ทาเคโระกลับปฏิบัติต่อไทจิด้วยความเมตตา เจ้ามองเราเป็นศัตรู แต่เราเพียงปกป้องวิถีของเราก็เท่านั้น ทาเคโระกล่าวกับไทจิ ไทจิใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านซามูไร ท่ามกลางผู้คนที่มีวินัยและความเคารพต่อกัน เขาเริ่มสังเกตและเรียนรู้ ไม่ใช่เพียงวิชาดาบหรือการต่อสู้ แต่เป็นวิถีแห่งการใช้ชีวิต พวกเขาใช้ชีวิตอย่างสงบ รู้จักให้เกียรติผู้อื่น และที่สำคัญก็คือ พวกเขาไม่ได้ยึดติดกับอดีต หากแต่เคารพมัน วันหนึ่ง ขณะที่ไทจิฝึกฝนดาบอยู่นั้น เขาได้เห็นเด็กหนุ่มซามูไรคนหนึ่งพ่ายแพ้ให้กับอาจารย์ของตน แต่แทนที่เด็กหนุ่มจะโกรธหรือโทษตัวเอง เด็กคนนั้นกลับลุกขึ้น ยิ้มรับ และขอฝึกซ้ำอีกครั้ง ทำไมเจ้าถึงไม่ท้อแท้เลยล่ะ ไทจิถามออกไป เด็กหนุ่มตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มที่ว่า เพราะข้ารู้ว่าการพ่ายแพ้คือโอกาสให้ข้าได้เรียนรู้น่ะ คำพูดนั้นทำให้ไทจิฉุกคิดมาตลอดคืน ชีวิตของเขาที่ผ่านมานั้น เขาเคยเรียนรู้จากความผิดพลาดบ้างหรือไม่ หรือเขาเพียงแค่เดินไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย โดยไม่เคยตั้งคำถามว่าตนเองกำลังต่อสู้เพื่ออะไร ไม่นานนัก รัฐบาลประกาศกวาดล้างซามูไรครั้งสุดท้าย กองทัพเตรียมบุกหมู่บ้าน ไทจิต้องเลือกระหว่างภักดีต่อคำสั่งของตน หรือปกป้องผู้คนที่เขาเคยเห็นเป็นศัตรู แต่บัดนี้กลายเป็นครอบครัวของเขาแล้ว เจ้าไม่ใช่ศัตรูของเราอีกต่อไป ทาเคโระกล่าวกับไทจิ แต่จงเลือกให้ดีว่า เจ้าจะเดินไปบนเส้นทางใด ในวันแห่งศึกครั้งสุดท้าย ไทจิตัดสินใจขี่ม้าออกไปพร้อมกับเหล่าซามูไร แม้เขาจะรู้ว่าตนเองต้องพ่ายแพ้ต่อกองทัพอันยิ่งใหญ่ แต่เขาก็เลือกที่จะต่อสู้ ไม่ใช่เพียงเพื่ออดีต แต่เพื่อเกียรติที่แท้จริง ในท้ายที่สุด กองทัพรัฐบาลก็ได้รับชัยชนะ ซามูไรแทบทั้งหมดถูกสังหารจนสิ้น แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ไม่ใช่เพียงร่างที่ล้มลง หากแต่เป็นวิถีแห่งเกียรติยศที่ไม่อาจถูกลบเลือนได้ เกียรติยศที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะหรืออำนาจ แต่อยู่ที่เราจะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ แม้ในวันที่โลกเปลี่ยนไป เราอาจจะต้องปรับตัว แต่จงอย่าลืมรากเหง้าและคุณค่าของตนเองขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ